สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube รถดำซิ่งโนนดินแดงครับ เอาเทงานปากบอครับเทงานปากบอนี่ ทำทางเสร็จก็ ลุยกันต่อเลย นู่นครับอาจารย์กบครับ อยู่ทางนู้นแหละประจำการอยู่นั่นแหละ เอาเดี๋ยวพาไปดูอาจารย์กบครับ อ้าวตักดินแล้วครับ ฮะ นี่ โอ้จัดหนักเลยครับอาจารย์กบกับน้องใหม่ เอส ดี แอล จี เสียวิทย์เสียวุฒิรถดำซิ่งดินด่วนก็มาครับนู่นอยู่กับใกล้ๆ พี ซี เจ็ดสิบฝั่งทางนู้นครับ นู่นครับยืนอยู่ ข้างๆ พี ซี เจ็ดสิบเลย จัดไปครับงานปากบอครับ ทำทางเสร็จก็ลุยกันต่อเลย ก็วิ่งสองคันครับ เสียแจ็ค ดัมซิ่งกับ เสียหมูฟูโซ่ เหมากันไปครับรอบละสองคัน ทำทางขึ้นใหม่นะเบี่ยงไปทางซ้ายครับ ทางเก่าก็อยู่ทางขวา แต่ปิดทางเก่าแล้ว โอ้เหมือนจะหนืดๆเนาะ รถดัมซิ่งดินด่วนก็จะมาอัปเดตนี่แหละครับน้องใหม่ เอส ดี แอล จี ตามมาจากบ้านกรวดเลยจนมาถึงสายโทรสิบ แบ่งหน้าที่กันทำงานครับ น้องใหม่ก็ขุดดินใส่ดำ ส่วน พี ซี เจ็ดสิบ พี่เล็กก็ ปิดขั้น ปิดกั้นคูเนาะปิดคู ทำคูสระ จัดเต็มอุ้มเลยอาจารย์กบ รออีกแล้วครับฝั่งทางนู้นรถไถก็ดันไม่ทัน พี่เล็กก็ปั้นคูสระไป <laughs> จะให้เรียกแบบไหนเนาะต้องเรียกแบบนี้แหละ เพราะว่าอายุการใช้งาน เยอะแล้ว แต่ตัวเล็ก ชะมนเลย <laughs> เลอะหมดเลยครับรถขาวๆนี่ เจอฝน เจอขี้โคลน อ้าวหนึ่งตักครับ อาจารย์กบใส่ไปแล้ว แบบอุ้มๆเลยครับตักที่สอง ความเร็วนี่สุดสุดยอดเลยความเร็วนี่ สามตัก สี่ตัก ห้าตัก เอามีแถมครับมีแถม หกตัก ตักที่เจ็ด ครึ่งบุงกี เอ้าเร็วจัดเลย <laughs> อ้าวนี่แหละครับเสียวุฒิ มาจากทางไหนนะครับสวัสดีครับ <laughs> เออ
พูดอะไรเนี่ย
ทำเอาประมาณนี้เลย
นี่
ครับไล่ไปนู่นเลยไล่ไปนู่นเลย <laughs> จะ
นั่นลึกไหมเนี่ย
ลึกแล้วครับ
นะ
พี ซี เจ็ดสิบลงไปนั่น
นี่นะ
ครับ <laughs> เจ้าของเขากลัวสระไม่เสร็จปีนี้นะแกเลยหาเอาแค่นี้ก่อน
เลยทำปากบ่อ
ปากบอลนี่เจ้าของเขาลงเองครับ
ทำโลง สบายเลยครับได้ขับคันใหญ่แล้ว จากนี้ขับคันเล็กมาตั้งนานครับ เดี๋ยวนี้ได้ผีใหญ่สบายเลย
สรุปแล้วใส่ดินไม่เกินเจ็ดตักครับอาจารย์กบ เนาะ หกตักครึ่ง โอ้
ตรงนี้หนึ่งร้อยแรงมาครับเครื่องดอย
อ้าว ดูมุมนี้เนาะจะได้ดูสองคันเลยทำงาน
สั้นได้เปรียบในการทำงาน
เอาให้ ภาพเนาะ ให้ภาพบรรยาย <laughs> ความเร็ว
ไวมาก
เออเดี๋ยวยังไม่เต็ม
มีอยู่ที่หกครับ
<laughs> อัดกล่องเลยอาจารย์กบอ้าวเจ็ดตัก
เลยหกตัวไป
เอา มาดู ช่วงขึ้นบ่อครับ บ่อชันชัน ชันกว่าที่เดิมไหมครับชันกว่าทางเก่าอีกนี่ทางเบี่ยงไปทางโน้นนี่ อ่าสู้ๆครับสู้ๆ <laughs> แต่ก็ขึ้นสบายๆเลย เอาเดี๋ยวพาไปดูที่เทนู่นแหละครับมือขวาโอ้มือซ้ายชาติเจริญทรัพย์เนาะครับ หรือว่าบางโรด ไปไปดูกัน ก็ยังว่าครับรถไถดันไม่ทันเนาะ ขนาดวิ่งสองคันนี่ครับยังมาจอดรอกันเลย เอา จัดเข้าไปบางโรด <laughs> นู่นครับถมตั้งแต่นี่เหรอนู่นไปถึงนู่นนู่น ไกลพอสมควร ช่วยกันหน่อยครับ <laughs> ตกใจหมดเลยโอ้เสียแจ็คเลย
โอ้
อ้าวติดตามให้เด้อเด้อเสียแจ็คดัมซิ่งครับ
โอ้ตายแล้ว
<laughs> เอามี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเนาะถามหามือขวาชาติเจริญทรัพย์เนาะไปไหน ก็ลาออกไปแล้วครับเนาะ ลาออกไปทำงานอยู่ที่อื่นแล้วเนาะ
งานส่งวัสดุก่อสร้าง
เออเสียแจ็คว่าทำงานส่งวัสดุก่อสร้างครับ ขับรถส่งวัสดุก่อสร้างเนาะมือขวาชาติเจริญทรัพย์
ที่เดิมที่เคยทำครับอาชีพเก่า
<laughs> ตอนนี้ก็จะหัดจะหัดมือซ้ายเนาะให้เป็นรถไถเนาะ ไประคุระขะไปก็ไปแล้วมือซ้ายนี่หรือว่าบังโรดนี่ เอาให้เขาถอยมาเลยจะไปทางไหนได้นี่ เอา หก บี เอ้ย หก เอ็ม หกหนึ่ง เออจะ หก บี จี อีกแล้ว หก เอ็ก หกหนึ่ง สองร้อยยี่สิบห้าแรงมา จะมาถึงจุดหมายไหมนี่ มับโอ้ ยังมาได้อยู่ยังมาได้อยู่ อยู่แล้ว เอา โอ้ มาดูความแรงครับ หมด เอาพอพอแค่นี้แหละ <laughs> โอ้มีแต่สายโหดเลยตัวนี้ อันนี้ก็สายโหด อันนั้นก็สายโหดโอ้ มีแต่โหดกับโหดอย่างเดียวเลย
ผมด้วย
วางดำลงฮะ
ไม่เอาบัตรมาให้ผมด้วย
บัตรนะอยู่ตรงไหนพี่จะรู้ด้วยนี่
ต้องเขียนเลย
อยู่ตรงเฉียง โอ้โอ้ติด หน้าไป อ๋อ เอาเอาดำลงมานิดนึงแล้วก็รูดไปเลย เอาดำลงอีกนิดนึง พอรูดไปเลย รูดไป เอาออกไปได้แล้ว ติดกิ่งยางเนาะกิ่งยางเยอะเลย อ๋อ เสียวุฒิตามมาตรงนี้อีกเลย <laughs> อ๋อ โอ้ทางโหดจริงๆ เออ ว้า เล่นโหดแต่ว่า
ซ้ำซ้ำเดี๋ยวซ้ำเลย
<laughs> วิ่งกระแทกวิ่งกระแทกเลยเอ้า มืดมืดเนาะ เอ้า ไอ้บังโรดเอาไป อ่ะพอแล้วเนาะคลิปนี้ <laughs> เอาประมาณนี้แหละเนาะ <laughs> โอเคครับไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ